ตอนที่รู้ว่าได้นี่รู้สึกไง
ดีใจครับ
ดีใจเหรอ
อยากเจอมาก
ถ้าพรุ่งนี้มีเพียงแค่เราก็เอาไหม
ชีวิตต้องดิ้นรนเหมือนท้องฟ้าแม่งเล่นกลหากกูมีเวทมนต์กูอยากหลุดพ้นจากวังวนวัฏจักรคนจนมากับภาระอันหนักอึ้งต้องเป็นปฏิปักษ์กับตัวตนจนต้องทุกทนกันหนักขึ้น
และใครจะรู้กูอยากร้องไห้กูเจ็บเจียนตายแต่มันไม่ง่ายที่ต้องทำเหมือนว่ากูไม่เคยพ่ายชีวิตนี้มันไม่ง่ายหากว่าชาติหน้ามีจริงกูไม่อยากขยาถึงตัวมักง่ายหากว่าชาติหน้ามีจริงให้กูมีเพื่อนที่เข้าใจกูได้
ขอให้มึงเลิกตีแต่เป็นคนโชคร้ายในวันนี้เลิกดีแล้วมาลองกับฟ้าแล้วมาลองกับฟ้าเว้ยเพราะไม่ชีวิตจะเหนื่อยล้าแล้วมาลองกับฟ้าเด้เพราะวันที่เมฆและฝนซาแล้วมาลองกับฟ้า
ถึงแม้ว่ามันจะช้าอย่ารอให้โชคชะตาแต่เป็นตัวมึงหมดคุณค่าสายรุ้งรออยู่ตรงหน้าสายรุ้งรออยู่ตรงหน้าอยู่ต่อเพื่อกูด้วยนะ เพื่อน
ฟ้าร้องคำรามเพราะเสียใจ ฟ้าร้องทำไม ใครจะรู้ฟ้าร้องกับไป จะร้องไปกับฟ้า